ร้อยธรรมคำสอน หลักธรรมเพื่อจรรโลงจิตใจโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม
เรื่องเกิดในชาติใดภพใด ขอให้เป็นสามีภรรยากันตลอดไป จะปฏิบัติอย่างไรจึงจะสมหวัง ชายผู้หนึ่งได้ถามปัญหา กับองค์หลวงปู่มั่นว่า ระหว่างสามีภรรยาที่อยู่ร่วมกันด้วยความผาสุกเย็นใจตลอดมา ไม่ประสงค์จะให้พลัดพรากจากกันในภพต่อไป เกิดในชาติใดภพใดขอให้ได้เป็นสามีภรรยากันตลอดไป จะปฏิบัติอย่างไรจึงจะสมหวัง ถ้าต่างคนต่างตั้งความปรารถนาให้ได้พบกันทุกภพทุกชาติจะเป็นไปได้ไหม ท่านตอบว่า ความปรารถนานั้นเป็นเพียงเส้นทางเดินของจิตใจผู้มุ่งหมายเท่านั้น ถ้าไม่ดำเนินตามความปรารถนาก็ไม่เกิดประโยชน์ตามความมุ่งหมาย เช่น ตนต้องการเป็นคนร่ำรวยแต่เกียจค้านในการแสวงหาทรัพย์ ความร่ำรวยก็เป็นไปไม่ได้ ถ้าต้องการเป็นสามีภรรยา ครองรักกันอย่างมีความสุขทุกภพทุกชาติไป ไม่อยากพลัดพรากจากกัน ต้องมีจิตใจคือทัศนะตรงกัน ต่างคนต่างอยู่ในขอบเขตของกันและกัน ไม่ชอบแสวงหาเศษหาเลยอันเป็นการทำลายจิตใจ และความสุขความไว้วางใจกันต่างคนเป็นผู้รักศีลรักธรรม ความปฏิบัติดีไว้วางใจกันได้ ความรู้ความเห็นลงรอยกัน ต่างพยายามรักษาความปรารถนาด้วยการทำดี ย่อมมีทางสมหวังได้ไม่เหนือความพยายามของปรารถนาไปได้เลย แต่ถ้าความประพฤติทุกด้านแบบตรงข้ามกัน หรือสามีดีแต่ภริยาชั่ว หรือภริยาดีแต่สามีชั่วต่างคนต่างทำความชอบใจไม่ลงรอยกัน แม้ต่างจะปรารถนากันสักกี่ร้อยกี่พันครั้งก็ไม่มีทางสำเร็จ เพราะเป็นการทำลายความปรารถนาของตน
สัพพทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทาน ย่อมชนะการให้ทั้งปวง